สวัสดีค่ะ ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนนะคะมื้อนี้แม่ติ๋มบ้านสวนสิพามาชม องค์ปู่พญานาคใหญ่ค่ะน้อง พญานาคนะคะที่วัด คำสีดานะคะ มาถึงเขาก็จะพ้อ ลูกแก้วใหญ่นะคะเนาะ ลูกแก้ว ทางข้างก็จะเป็น รูปพระ นะคะ บรรยากาศมื้อนี้ ร่มรื่นดีค่ะ ฝนโปรยนิดนึงแต่ไม่มากนะคะ ปู่ศรีสุทโธค่ะพี่น้อง มาชมกันเป็นองค์พญานาคที่ใหญ่นะคะ ยาวมากนี่คือเศียรพญานาคนะคะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เศียรนะคะพี่น้องจ๋า มีทั้งหมด9เศียร บารมี ปู่ศรีสุทโธนะคะ องค์พญานาคใหญ่ ไปดูกันจ้า อันนี้ทางเศียรนะคะ นี่คือปู่ศรีสุทโธนะคะย่าศรี ดาจันทร์ องค์ใหญ่นะคะ อันนี้ด้านหัวนะคะเนาะ ด้านหัวนะคะตรงนี้ ดูสิคะองค์ ใหญ่เลยค่ะ ตัวยาวมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามค่ะ สีเหลือง อยู่ตรงกลางน้ำหรือสระน้ำนะคะเนาะ ความยาวว่ายาวมากเลยค่ะ องค์พญาปู่ศรีสุทโธนะคะ สีเหลืองทองงามมากสวยงามค่ะ นี่คือลำตัวเป็นนะคะเนาะ องค์พญานาคสาธุสาธุวันนี้เป็นวันที่หนึ่ง ขอให้ทุกคนโชคโชคนะถ้าใครเล่น องค์ใหญ่มากเลยนะคะพญานาคองค์ใหญ่มากเลย พญานาคเก้าเศียรจ้ะ เดี๋ยวแม่ติ๋มจะพาเดินไปชมนะคะ อันนี้คือองค์ พญานาค
เฮ็ดใหม่ดิเนาะนี่เนาะ เฮ็ดใหม่ดิ
เดินไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณจะพาเดินไป มองย่างไปนะคะ เดินชมค่ะ มีน้ำพร้อม กบเขียดนะคะ องค์ปู่เหลืองนะคะ เหลืองอร่าม ปู่ศรีสุทโธค่ะ องค์ใหญ่มากเลยนะคะพี่น้อง องค์ใหญ่มากเลย สวยงามบ่ค่ะ สวยงามมากนะคะ เป็นที่สักการะบูชานะคะของชาวบ้าน องค์ใหญ่มากเลย แม่ติ๋มพามาชมนะคะ ที่วัดคำสีดาด้วยค่ะเด้อ ใครอยากมาก็มาแวะนะคะ สักการะบูชาแล้วก็อยู่ที่อำเภอทุ่งฝนนะคะ ไม่ไกลนะคะ จังหวัดอุดรธานี องค์ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวจะไปดูท้อง เราสามารถเดินดูรอบๆได้หลายนะคะพี่น้อง นี่คือเศียรเพิ่นนะคะ เก็บสร้างได้สวยงามมากเลยค่ะ องค์ใหญ่ค่ะ พี่น้องคะ สวยงามบ่จ้า สวยงามมากนะคะ เหลืองทอง เหลืองอร่ามเลย มีน้ำพุด้วยนะคะ มีปลาเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เอาโอ่งให้มาชมองค์ปู่ศรีสุทโธนะคะ ดูใต้ท้อง จะเป็นประตูที่ท้อง แล้วก็ปิดใส่กุญแจไว้นะคะเนาะ ใต้ท้องปู่นะคะเนาะ ดูด้านนี้ อึ๊บ เป็นน้ำนะคะเพื่อนๆ ปลาเยอะมากเลย อันนี้ด้าน เพิ่นกำลังเปิดประตูนะคะเนาะ แม่ออกเพิ่นกำลังเปิดประตู ด้านข้าง ข้างในจะเป็นที่สักการะบูชา องค์ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะ ใครสนใจอยากแวะมาเที่ยวชมก็มานะคะ ที่วัดคำศรีดา
ในถ้ำก็ถ่ายได้
อ๋อค่ะ อำเภอทุ่งฝนนะคะ จังหวัดอุดรธานีจ้า บรรยากาศไม่มีแดดนะคะฝนโปรยนิดนึงบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในถ้ำกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ติ๋มจะพาเข้าไปดูในถ้ำนะคะใต้ท้อง ปู่ศรีสุโธนะคะ อันนี้ช่วงหัว นะคะในท้อง ในถ้ำนะคะ เข้าไปข้างในนะคะจะเป็น ที่ศักดิ์สิทธิ์สักการะบูชานะคะสวยงามค่ะ ในถ้ำนะคะอันนี้ใต้ท้องของปู่นะคะ สาธุสาธุ สาธุจ้า อันนี้ท้องนะคะตรงช่วงท้อง ปู่ศรีสุโธนะคะ มีคนซื้อเข็มขัดทองมาถวาย นี่คือใต้ท้อง นี่ค่ะพื้น ท้องนะคะท้องจะมีคนเอาเหรียญบาทเหรียญอะไรมาใส่ เหรียญบาทเหรียญไหนมาใส่เก็บเงินนะคะ สวยงามมากค่ะ สาธุเก็บเงินนะคะ พี่ติ๋มก็จะเอาเหรียญใส่ เอาใส่ตรงไหนที่ใส่ได้ นะคะ ใส่เหรียญนะคะ ตกลงใส่ไหม ใส่ตรงนี้นะคะใส่กับเพื่อน เอ๊ะทำไมชอบตกล่ะคะมีเหรียญตกเยอะนะคะ เพิ่นมักอยู่หม้องใดน้อ เหรียญใส่นะคะเอาเหรียญใส่ ใส่ตรงไหนใส่ ต้องหาที่เหมาะๆตรงนี้น่าจะได้นะคะเพื่อนๆจ๋า น่าจะได้นะ โอเคค่ะสาธุสาธุสาธุจ้า สาธุนะคะแม่ติ๋มใส่เหรียญใส่แล้วนะคะ องค์พญานาคปู่ศรีสุทโธค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอองค์ปู่บารมีขององค์ปู่จงปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขนะคะโชคเฮงปลอดภัย ร่ำรวยด้วยจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่ติ๋มจะพาไปชมวัด คำศรีดานะคะ วัด พญานาค ปู่ศรีสุโธค่ะ เดี๋ยวจะชมกันนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วก็ขอให้ เพื่อนๆทุกคน ชมแล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่ติ๋มบ้านสวนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ